หน้าบันเป็นองค์ประกอบของปราสาทส่วนหลังคา เป็นพื้นที่รูปทรงสามเหลี่ยมอยู่เหนือทับหลังขึ้นไปในลักษณะเดียวกับหน้าจั่ว กรอบหน้าบันนิยมทำเป็นตัวนาคและเศียรนาคเรียกว่าซุ้มโค้ง เข้าโค้งออกแบบค้อม ตัวหน้าบันสลักลวดลายและภาพเล่าเรื่องที่สัมพันธ์กับภาพเล่าเรื่องบนทับหลัง ใช้บอกอายุสมัย ศาสนาและลัทธิได้ด้วยเช่นกัน ส่วนยอดเหนือส่วนเรือนธาตุทำเป็นหลังคาซ้อนชั้นลดหลั่นกัน เรียกว่าชั้นวิมานหรือชั้นบัญชร ทั่วไปมี5ชั้น แต่ละชั้นมีหัวพญานาคประดับที่มุมประธาน เรียกนาคปัก แต่ละด้านประดับด้วยบันแถลงซึ่งหมายถึงรูปจั่วหรือซุ้มหน้าต่าง ที่เป็นรูปสัญลักษณ์ของวิมาน ซึ่งเป็นที่สถิตของเทวดา ส่วนยอดสุดเป็นรูปกลีบบัวเรียกบัวทรงคลุ่ม รองรับส่วนยอดที่เรียกว่ากาลสะ รูปร่างคล้ายหม้อน้ำเทพมนต์ในศาสนาฮินดู บางแห่งอาจมีนพศูนย์ที่ยอดบนสุด กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย